สิ่งที่ผม struggle มากที่สุดนะครับผมไม่ใช่เรื่องของ workout ไม่ใช่เรื่องของการใช้พละกำลังครับ การเข็น sled นะครับหนัก ร้อยห้าสิบสาม กิโลนะครับการดึงตัวของ sled เข้ามาครับน้ำหนัก ร้อยสาม กิโล เป็นเรื่องที่แบบว่าถ้าเป็นนักเพาะกายทั่วไปบอกว่าโอ้โห จิ๊บจิ๊บชิวชิวคือมันไม่ได้มีอะไรนะผมไอ้เรื่องพวกนี้นะครับพวกเราเนี่ยเป็น bench press กันเนี่ยร้อยกิโลนะครับผมหรือว่าเป็นท่า bent over row หรือว่า deadlift แบบหนักๆเนี่ยคือทำกันมาหมดแล้วนะครับพอเวลาไปซ้อมจริงครับ sled push sled pull เป็นอะไรที่ไม่ได้ยากนะครับแต่ว่าสิ่งที่ยากนะครับกลับกลายเป็นการวิ่งนะครับแล้วก็สิ่งที่ยากอีกอย่างหนึ่งครับผมที่ผมเจอเลยครับคือการสลับระบบพลังงานนะครับ ระหว่าง anaerobic กับตัวของ aerobic ครับ anaerobic ก็คือจะเป็นตอนที่เราเข้าฐานนะครับก็คือจะเป็นพวก skier เป็น rower นะครับผมแล้วก็อาจจะเป็น wall ball นะครับ sandbag lunges ต่างๆ แล้วก็ท่า burpee broad jump ครับซึ่งบอกเลยว่าไอ้กลุ่มท่าทางเหล่านี้นะครับผมตอนเป็นเพาะกายเนี่ยคือแทบจะไม่ได้แตะบอกเลยนะครับผมมันเป็นกลุ่มการฝึกท่าพวก functional training ต่างๆครับมันเลยกลายเป็นว่ามันมีเรื่องของความทนทานของกล้ามเนื้อ แล้วก็มีความทนทานของปอด แล้วก็หัวใจเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย แล้วพอทำเสร็จฐานปุ๊บใช่ไหมครับแม่งต้องไปวิ่งอีก หนึ่งกิโลนะผมเพื่อจะไปฐานต่อไปนะครับ